สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ล่าสุด บริษัท Great Wall Motor ประเทศไทย ประกาศเปิดตัว ORA Good Cat 2024 รุ่นประกอบในประเทศไทยทั้งหมด 3 รุ่นย่อย ได้แก่รุ่น Pro ULTRA และ GT ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีความจุ 57.7 กิโลวัตต์อาวพร้อมระยะทางการขับขี่สูงสุด 480 กิโลเมตร โดยเคาะราคาจำหน่ายเริ่มต้นไว้ที่ 799,000 บาทครับ และสำหรับเจ้าแมวเหมียวไฟฟ้ารุ่นประกอบและผลิตในไทย ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์แรกที่ผลิตภายในประเทศไทย เพื่อจำหน่าย ทั้งนี้ก็เพื่อจะชดเชยการนำเข้าตามนโยบายส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้าของภาครัฐ หรือ ZEV 3.0 โดย New ORA Good Cat จะถูกผลิตขึ้นที่โรงงานในนิคมอุตสาหกรรม Eastern Seaboard อำเภอปลวกแดงในจังหวัดระยองครับ และสำหรับสเปคของ Great Wall Motor ORA Good Cat 2024 รุ่นประกอบในประเทศไทยนั้น จะแตกต่างจากรุ่นที่นำเข้าจากประเทศจีน โดยมีการย้ายเกียร์ไฟฟ้าไปติดตั้งไว้บริเวณคอพวงมาลัย และปรับดีไซน์คอนโซลกลางระหว่างเบาะนั่งคู่หน้า ซึ่งจะเพิ่มเติมด้วยระบบลดความรุนแรงจากการชนซ้ำ และระบบจ่ายไฟไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอก ซึ่งให้กำลังไฟสูงสุด 3,300 วัตต์ ส่วนในด้านอุปกรณ์มาตรฐานของ New ORA Good Cat รุ่นประกอบในไทย จะให้ไฟหน้า Intelligent LED ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว พร้อมยางขนาด 215/50 R18 คาลิเปอร์เบรกสีเหลืองในรุ่น GT หน้าจอ Interactive Double Screen ขนาด 17.25 นิ้ว ที่ประกอบไปด้วยหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 10.25 นิ้ว และหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด 7 นิ้ว พร้อมที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย โดยจะมีกำลังไฟสูงสุด 50 วัตต์ และช่องจ่ายไฟ USB-A และ USB-C และหลังคากระจก Panoramic Sunroof เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ขณะที่ในด้านระบบส่งกำลังเครื่องยนต์ในรุ่น Pro และ ULTRA จะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด 105 กิโลวัตต์ หรือ 143 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 210 นิวตันเมตร โดยทำระยะทางการขับขี่ได้ไกลสูงสุด 480 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และในรุ่น GT เอาใจสายสปอร์ต จะมีพละกำลังสูงสุด 126 กิโลวัตต์ หรือ 171 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร โดยจะทำระยะทางการขับขี่ได้เพียง 460 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC โดยทั้งหมดจะมีแบตเตอรี่เพียงขนาดเดียวในรุ่นทุกรุ่นย่อย คือ 57.7 กิโลวัตต์อาว นอกจากนี้ทุกรุ่นยังรองรับการอัดประจุด้วยไฟฟ้ากระแสสลับ AC สูงสุด 6.6 กิโลวัตต์ และรองรับการอัดประจุด้วยไฟฟ้ากระแสตรง DC สูงสุด 60 กิโลวัตต์ โดยใช้ระยะเวลาในการชาร์จแบบ Quick Charge ด้วยไฟฟ้ากระแสตรง DC จาก 0 ถึง 80% ใช้เวลา 60 นาที และการชาร์จจาก 30% ถึง 80% ใช้เวลา 40 นาที ส่วนการชาร์จไฟแบบธรรมดาด้วยกระแสสลับ AC จาก 0 ถึง 100% ใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมง ส่วนการแต่งเนื้อแต่งตัวภายนอกของ ORA Good Cat รุ่น Pro และ ULTRA จะมีสีภายนอกให้เลือกทั้งหมด 5 สี ได้แก่สีขาว สีขาวหลังคาสีดำ สีเขียวหลังคาสีขาว สีเบจหลังคาสีน้ำตาล สีเขียวพิสตาชิโอ พร้อมสีภายในสีเขียวและสีเบจส่วนรุ่น GT จะมีสีภายนอกทั้งหมด 2 สีให้เลือก ได้แก่สีดำและสีเทาครับ และสำหรับสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของราคาจำหน่าย ซึ่ง ORA Good Cat และ GT ปี 2024 รถไฟฟ้า 100% รุ่นประกอบในไทย จะมีราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการดังนี้ครับ รุ่น Pro จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 799,000 บาท รุ่น ULTRA 899,000 บาท และรุ่น GT ซึ่งเป็นรุ่นท็อปของสายสปอร์ต จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,099,000 บาท ซึ่งหากดูจากราคาจำหน่ายแล้วนั้น ถูกลงกว่าเดิมสูงสุดถึง 187,000 บาทเลยทีเดียวครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารแก่วงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ